ฉันถามนิดเดียวแกตอบซะยืดยาวเลยพ่อท่อ
นั่นสิครับมันพูดมาตั้งแต่ในรถแล้วแหละครับ แบบนี้กระทืบอีกสักทีเป็นยังไงอ่ะ
เงียบ ฉันยังไม่ได้ถามให้แกพูด
ก็เสือกนี่ผู้ใหญ่เขาจะพูดกันไม่เสือกขึ้นมาได้ นี่แหละครับ นี่เจ้านาย ผมขอถามนายสักข้อหนึ่ง
เห็นแกมีหน้าที่ตอบฉันอย่างเดียว ไม่ใช่มาถาม ถ้าแกขืนทำทะเลกับฉันฉันจะตัดลิ้นแกซะเลยนะ ไม่
ตกลงครับ ตัดลิ้นผมได้เหรอ
นะ ตกลง
ตกลง
หมายความว่าไง
ก็ตกลงไม่ถามแล้วไงฮะ ไม่ใช่หมายความว่าจะให้มาตัดลิ้นผมนะฮะ
เออ
โอ้โถเอ้ยทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีลิ้นอยู่อันเดียวเท่านั้นน่ะ
ใครว่ามันมีสองอันล่ะ ก็ท้อเอ้ยกูพูดไปอย่างนั้นล่ะ เออ อ่ะมาอยู่แสงมันอยู่ร่วมนาด้วยกันกับลูกน้องฉันเก่าๆเนี่ย
ร่วมแบบไหนล่ะ
อ่ะ ก็ก็ให้อยู่ร่วมกันไอ้สองตัวเนี่ยที่มันยืนอยู่
ก็หมายความว่าจะไม่ให้ผมเป็นลูกน้องเจ้านายกันเหรอ
อืมเรื่องยัง มันก็ไม่ผิดหรอกวะ แต่ความจริงเรามาทำงานร่วมกันแล้วก็มีฉันเป็นหัวหน้านั่นแหละ แต่เข้าใจไหมล่ะ อ่า
เจ้านายจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ
ก็นั่นมันขึ้นอยู่กับความสามารถอะแต่อย่างแกเนี่ยฉันจะให้เดือนเดือนเดือนละพัน แล้วถ้ามีงานให้แกทำครั้งหนึ่งหนึ่งก็จะได้อีกไม่ต่ำกว่า เออเท่าไหร่ดีเว้ย อ่าสักห้าพัน ว่าตามแต่กรณีก็จะเอาไหม
ตกลงครับ
อืม
เจ้านายเนี่ยช่างกรุณาผมมากเหลือเกิน
อ่าดีแล้วดีแล้วอ๋อดี ถ้าอย่างนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแกเป็นคนของฉัน พรุ่งนี้เที่ยงแกมาพบฉันที่นี่เพื่อรับเงินเดือนเดือนแรกไปใช้ แสงหยิบเสื้อนอกมาด้วย
ครับ
สามทุ่มครึ่งแล้วฉันจะต้องรีบไปละป่านนี้ที่ทำงานคงจะรอฉันแล้วล่ะ
มาแล้วครับนี่
เออ แล้วก็อย่าลืมนะพรุ่งนี้เที่ยงมาพบฉันที่นี่ฉันไปแล้ว
เดี๋ยวสิครับเจ้านาย
อะไร อะไรอีกอ่ะ
เออผมขอเงินค่าทำขวัญหนึ่งพันบาทนะฮะที่เจ้านายจะขับรถชนผม
เนี่ย
และผมก็ต้องขอเพิ่มอีกห้าร้อยบาทเป็นค่ารักษา
เออ โอ้ความ
ที่เจ้านายใช้ให้ไอ้เสงน่ะเอาไม้คมแฝกกับมานวดหัวผมอะ รวมทั้งหมดเป็นพันห้าร้อยบาทถ้วน โปรดจ่ายให้ผมเดี๋ยวนี้ด้วยครับ
อืม ความจำมันดีเว้ย
เดี๋ยวนี้
เออพอใจไหมอ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
อะไรอีกอะ
เจ้านายกรุณาสั่งให้เจ้าเสงอ่ะมันคืนกระเป๋าตังค์ให้ผมด้วย
ไอ้แสงกระเป๋าตังค์เขาไอ้สันดานที่จะอมเรื่องอ่ะนึกว่ามันลืมอ่ะ
จ่ายมาคืนมา คิดว่าเขาไม่รู้เหรอ เร็วๆทีหลังอย่าท
เอาไป โอ้ย
อ๋อ เอาละเรียบร้อยขึ้นไปละ
ำหอมหอมไหม หวาน
มันเยอะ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 